สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวทัปนีละเอียดดีจัง จากศูนย์ข่าว Easy Money News เหตุชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรี คนในพื้นที่และนอกพื้นที่ต่างแห่ไปใช้บริการกันอย่างล้นหลามโดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นปรากฏการณ์ที่งวยงงในดงทะเลเป็นอย่างมาก ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร ไปพบกับคุณกิ้งกือกระพือปีก รายงานสดจากสถานที่จริงค่ะ
สวัสดีครับผมนายกิ้งกือกระพือปีกรายงานสดจากสถานที่เกิดเหตุ ข้างหลังผมนี้จะเห็นได้ว่ามีผู้คนเข้ามาใช้บริการกันอย่างล้นหลาม และที่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้คือโรงรับจำนำ Easy Money สาขาศุขประยูรครับ ทำไมที่นี่ถึงมีคนเข้ามาใช้บริการกันอย่างมากมาย
อยากรู้ใช่ไหมคะ ว่าทำไม
คุณเป็นใครครับเนี่ย
ดิฉันเป็นผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจให้กับทุกท่านในวันนี้ค่ะ
เฮ้ย
ตามมาเลยตาม
ปะ
ที่นี่คือโรงรับจำนำ Easy Money สาขาศุขประยูรสาขาใหม่ล่าสุดของล่าสุด สาขานี้เป็นสาขาที่ 84 แล้วนะคะ โรงรับจำนำ Easy Money มีบริการจำนำทรัพย์หลากหลายประเภทมากที่สุดในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับเพชร พลอย อัญมณี ทองคำพระเลี่ยมทองคำ อุปกรณ์ไอที เครื่องมือช่าง หรือทรัพย์ประเภทอื่นอีกมากมายค่ะ นอกจากจำนำทรัพย์แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์หลุดจำนำการันตีของแท้ 100% ให้คุณได้เลือกเป็นเจ้าของในคุณภาพที่คุ้มเกินราคามาก และลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะคะ รับรองได้เลยค่ะว่าจะได้รับการบริการที่สะดวกสบายค่ะ ไม่ต้องรอคิวนาน บริการฉับไวประดุจวาร์ปได้นะคะ ลูกค้าที่ต้องการความเป็นส่วนตัว เราก็มีห้องรับรองไว้ให้ใช้บริการค่ะ ที่จอดรถเนี่ยสะดวกนะคะ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ปลอดภัยชัวร์ทั้งคนทั้งทรัพย์ ไม่ต้องกลัวหาย พี่รปภ confirm และตอนนี้ยังมีโปรฉลองเปิดสาขาให้เพียบ จำนำลูกค้าใหม่ดอก 0.99% เดือนแรก ลด 1,000 บาทเมื่อซื้อเครื่องประดับเพชรพลอย ส่วนลดทองคำลดบาทละ 150 ซื้อทองคำฟรีค่ากำเหน็จช็อปสินค้าผ่อน 0% นาน 4 เดือน และย้ายตั๋วฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
นอกจากนี้เขายังมีประเมินทรัพย์ออนไลน์ คำนวณดอกเบี้ยออนไลน์ แอป Easy Smart ส่งดอกเพิ่มผ่อนตั๋ว หรือว่าจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ด้วยนะ เพิ่มความสะดวกสบายให้คุณยิ่งขึ้น ไม่ต้องไปสาขา ไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง อยู่ที่ไหนก็ทำธุรกรรมได้
เฮ้ย คุณเป็นใครครับเนี่ย
อุ๊ย เป็นลูกค้าที่ CF ของที่นี่ แล้วก็เป็น FC ด้วยค่ะ
นี่แหละครับคือเหตุผลที่คนเข้ามาใช้บริการกันอย่างมากมายและล้นหลามครับผม นายกิ้งคือกระพือปีกรายงาน ยู
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก่อนลืมบอกสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการเดินทางมาที่โรงรับจำนำอีซี่มันนี่สาขาศุขประยูรนะคะ สาขานะคะจะอยู่ทางด้านหน้าโรบินสันแยกดอนหัวฬ่อค่ะ เปิดให้บริการทุกวันไม่หยุดพักเที่ยง มาเจอกันค่ะ
Easy Money เงินง่ายได้ชัวร์